คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัส
เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะเพื่อนนะวันนี้ก็อยู่กันกับเกม Fortune Tiger เช่นเดิมนะครับผมนะเออก็เกมสล็อตเสืออ้วนนะที่เราตามล่าพี่เขากันมาทุกวันทุกวันแหละนะเออดูว่าวันนี้พี่เขาจะเต้นฟันเหลืองโชว์เรากันหรือเปล่านะเพื่อนนะ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะถ้ากดแล้วก็ไปกันเลยวันนี้มาพร้อมกับทุน สามพัน บาทนะมาเล่นตามช่วงเวลา bonus time นะผมก็จะแจกไปในกลุ่มกันเป็นที่เรียบร้อยนะอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยเออก็มาตามกันไปเลยนะอันนี้ก็มันจะค้างจากอันเก่าไปก่อนเมื่อวานนะเพื่อนๆนะ ก็ กดล้างไปก่อนทีนึงนะกดล้างไปก่อนทีนึงเป็นเคล็ดไปนะเพื่อนๆนะวันนี้เรามาพร้อมกับทุน สามพัน บาทนะครับผมนะ สามพัน บาทนี้เราจะมาจัดกันแบบว่า ปั่นขึ้นหลักหมื่นกันอ่ะเออก็ เริ่มไปก่อนเลยที่ แปดสิบทีที่ สามพัน บาทเราจะเล่นกันสามสิบนะเพื่อนนะเออจัดไปก่อนสามสิบบาทแปดสิบทีแบบกดเทอร์โบไปด้วยนี่ ลุ้นกันไปยาวๆนะครับผมนะเออ ฝากช่องเฮียหมี วี สอง ด้วยนะช่องของผมนะทำช่อง วี สอง ขึ้นมาแล้วเพื่อนนะเล่นไก่ชนอยู่นะตอนนี้ก็ซัดไก่ไก่ชนอยู่นะแต่ลงอีกช่องหนึ่งนะเพื่อนนะกันช่องนี้บินนะ เออก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกช่องหนึ่งด้วยนะครับผมกด subscribe ให้ผมด้วยนะฝากช่องผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะเอ้ มีกลุ่ม bonus time เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะเออบางทีตอบอาจจะ ตอบไม่หมดนะเออบางทีอาจจะตอบไม่ทันก็ขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะเพื่อนนะตอบไม่ทันจริงแต่ทยอยตอบทุกคนแน่นอน ไม่ได้ทักมาเยอะหรอกนะบางทีงานยุ่งๆนะเพื่อนๆนะ เออบางทีผมก็งานยุ่งไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นนะไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะกลับมาดูแลแบบ อบอุ่นเหมือนเดิมแหละเออไม่ต้องกลัวหรอกนะหมุนกันไปผ่านครึ่งทางไปแล้วเงียบหายนะ เออ ผ่านครึ่งทางไปยังเงียบหายอยู่ครับผมตอนนี้ ทุนเราก็ผ่านครึ่งทางไปแล้วด้วยนะครับผมเออ เอ้ย ยังกอดอกไปก่อนนะครับผม เออยังมามีส้มมาช่วยอยู่นะ ก้อนทองคงทองคำมาไม่เข้าให้กันแล้ววันนี้ จัดไปซองแดงอ่างเปา เข้ามาแล้วแจกด้วยนะรบกวนเถอะครับพี่นะถือว่ากราบขอร้องกันไว้ตรงนี้เลยเต็มจอไปนะ ขอเต็มจอไปนะโอเค จัดไปก่อน สองพันสี่ นะเพื่อนนะ มาดีนะเออ super mega นะเพื่อนสองพันสี่ร้อย bet สามสิบบาทมาแล้วทีแรกไป ลุ้นกันต่อยาวๆนะอุ้ยก้อนทองมาต่อเลยนะเพื่อน ก้อนทองมาต่ออีกหกร้อยนะเออจัดไปดิ เชี่ยมาเฉยนะบวกมาพันสองแล้วนะเพื่อนนะ บวกมาพันสองแล้วตอนนี้ จัดไปก่อนไอ้เขียวเพื่อนรักมาช่วยชีวิตไว้ก่อนโดดอีกเปล่า กอดอกไปก่อนอีกหนึ่งทีนะเออพี่เขายัง โดดก็ยังดีที่มีอั่งเปามาแจกอะเมื่อกี้ตกใจหมดเลย ก็ต้องขออภัยเสียงอาจจะแปลกๆนะเพื่อนเจ็บคอมากเลยนะ <coughs> หมดรอบไปสามสิบ ขึ้นไปที่ ห้าสิบไหมเอาสามสิบเหมือนเดิมดีกว่าเฮ้ยมีสี่สิบป่ะ อ๋อขึ้นอีกสิบบาทละกันอ่า แบบกดเองกดเองแบบเทอร์โบนะเพื่อนนะไปผมจะกดเองครับผมเปลี่ยนสูตรว่ะ ผมเปลี่ยนสูตรว่ะผมจะกดเองว่ะ ไปต่อกดไปอีก กี่ทีแล้วก็ไม่รู้กดไปเรื่อยๆเพลินๆกี่ทีแล้วก็ไม่รู้นะไอ้เหี้ยกดไปเรื่อยๆ จัดก้อนทองคำไปก่อนนี่หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทนะเออ ค่อยๆเก็บไป ทีละห้าหกร้อยนะเพื่อนนะ กดเองกันต่อไปเลย เอ้ยยังไม่มานึกว่าจะแจกกันเลยนะก็ยังไม่มานะ วันนี้มันจัดเราไปหนึ่งรอบแล้วนะเพื่อนนะดูว่ามันจะมารอบสองเปล่านะกดเองกดเองปิดเทอร์โบสับเขาหลอกกดเอง กดเองบ้างอ่ะเปลี่ยนนะ เผื่อมันจะว่ากูขี้เกียจแล้วแม่งไม่แจกกูเงี้ยเออกูกดเองนะกูขยันเลยเนี่ยกดเอง เอ้ยมองอะไรอ่ะ เหลียวมองอะไรอ่ะเมื่อกี้อะโธ่ ทำมาเป็นมองซ้ายมองขวาแหละทำทรงเหมือนแจกแดกกูอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอกวันนี้บวกมาก่อนเนี่ยบวกมาพันห้าอยู่นะตอนนี้บวกแล้วตอนนี้เราบวกอยู่นะเพื่อนนะ เออจัดไป เอ้ยยังไม่โดด กด auto ไปอีกห้าสิบทีแบบเทอร์โบนะเปลี่ยนแผนกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนอย่าให้มันจับทางเราได้วะเฮ้ยมันมองซ้ายมองขวาวะเมื่อกี้ไม่ชอบหน้าแม่งเลยเหี้ยมองอะไรอ่ะ เออมองทำไมอ่ะเออนายมองทำไมเสือ เหมือนจะโดดแต่ก็ไม่นะเพื่อนนะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนกลับมาสามพันแปดแล้วนะ อาโถเอ้ยเอาหน่อย ไป จะเกลือเกินไปแล้ว กลับมาเพื่อน โอ้โหไหลรัวๆรอบนี้ไหลลงรัวๆเอาทองคำไปก่อนนะเอากลับมาแบบรวดเร็วรีบกดเลย เออเฮียส้มมาทีเผลอว่ะ เพื่อนเพื่อน ส้มเข้าเต็มแผงแบบทีเผลอไอ้เฮียแม่งช่วงนี้แม่งแจกส้มดีว่ะ เพื่อน มาแบบแตกนอกส้มมาเต็มแผงโคตรบ่อยอ่ะผมบอกเลยนะเมื่อวานก็มานะมาแบบเผลอๆอ่ะ เออย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานได้นะเพื่อนเมื่อวานส้มแม่งมาทั้งสวนอ่ะเฮียมาจนแบบ เปรี้ยวปี๊ดเลยนะเมื่อวานนะเมื่อวานไม่เค็มนะ เออมีคนจ้องจะเล่นคุณอยู่นะเมื่อวานก็เซ็ตหย่อไอ้เสือไปทีหนึ่งดิเออโดนผมจัดไปนะหัวแตกแล้วนะเสือ วันนี้ก็น่าจะจัดมันหัวแตกอีกเช่นเดิมแล้วเพื่อนนะเบ็ดขึ้นไปที่หนึ่งร้อยบาทกันเลยสามสิบที ถ้ามันเกลือก็เกลือไปนั่นไงเบ็ดปุ๊บมาปั๊บเลยส้มจี๊ด ขอเต็มแผง ยังไงก็ได้ขอเต็มแผงไว้ก่อนนะเพื่อนนะ โอเคสวยงาม สามพัน บาท เออนึกว่าจะไม่มาให้กันละเออขึ้นมาจัดไป บวกมา สี่พัน นะเพื่อนนะเราจะมาดูคอยดูเลยว่าจะได้ถอนหลักหมื่นไหมวันเนี้ย เออขอสักหมื่นวะ จริงๆก็ถอนได้แล้วนะเพื่อนเมื่อกี้แนะนำให้ถอนเลยนะสี่พันอ่ะเออแต่ผมจะเล่นต่อว่ะ ผมอยากให้มันผมอยากทำให้มันขึ้นหมื่นว่ะ เออทุนสามพันนะปั้นขึ้นหมื่นนะวันเนี้ย ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะแต่แนะนำให้เมื่อกี้ถอนนะเพื่อนนะบวกไปสี่ห้าพันแล้วนะ ถอนแล้วก็หนีมันไปซะเพื่อนก่อนที่มันจะเอาคืนเรานะ เชื่อหมอหมอรู้หมอเรียนมาอะไรอ่ะ หนึ่งร้อยบาทเออลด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 ไปที่แปดสิบแปดสิบอะ แปดสิบบาทอีก ห้าสิบทีสุดท้ายแล้วกันนะแปดสิบบาทห้าสิบทีสุดท้ายนะเพื่อนนะเออวัดกันไปเลย ว่าจะได้ถอนหรือว่าจะเท่าทุนนะแต่คงไม่ขาดทุนหรอกนะเพราะว่าบวกมาสองพันห้า แปดห้าโอ้ยขาดทุนดีเฮียถ้าแบบหมุนละเกลือหมดนี่เลยก็ขาดทุนอยู่นะเพื่อนนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนนะกด subscribe ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะฝากช่องรองผมไว้ด้วยนะช่องสำรองผมนะเฮียหมีฟรีสปิน วี สอง ก็มาอีกเช่นเคยส้มก็มากันอีกเช่นเคยส้มเพื่อนรักว่ะ ส้มเพื่อนรักว่ะโอ้โห ส้มเพื่อนรัก ช่องเดียวเอง <coughs> เฮ้ยขอโทษนะครับผมว่าพอดี <coughs> ช่วงนี้เจ็บคอว่ะ เออ ลุ้นเกินลุ้นจนเจ็บคอมันคอจะแตกอะลุ้นเล่นทีนึงอะแล้วเล่นทุกวันด้วยดิ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากตามมาเล่นนะตามมาเล่นได้แต่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะเนี่ยตามเข้ามากินส้มกันได้นะส้มมาบ่อยเหลือเกินวันเนี้ย เต็มแผงสวยงามสามพันเอ้ยเหี้ยลืมไปว่าลดลงมา <coughs> ลดลงมาแปดสิบแล้วสองพันสี่นะ เออสิบหกทีสุดท้ายแหละก็คงได้ถอนประมาณไม่สองพันอัพอะเพื่อนนะ ถอนแน่นอนดีวะวันนี้ก็ถอนแน่นอนดีวะเอ้ยก่อนลงไปก่อนจะมีเซอร์ไพรส์เปล่าก่อนจากลา ก่อนจากลามีเซอร์ไพรส์ไหมพี่เสือ จัดทองคำไปให้อีกหนึ่งทีเซอร์ไพรส์เล็กๆให้จากพี่เสือโทนี่นะเพื่อนๆนะเออไอเสืออ้วนนะ ยิ้มฟันเหลืองกันเลยนะวันนี้จัด ถุงอั่งเปาไปให้อีกหนึ่งทีก่อนจากลานะเพื่อนนะเออก็วันนี้ก็ พอแค่นี้นะเพื่อนนะก็บวกมา สามพันหกร้อย บาทนะเออ สามพันหกร้อย บาทบวกไปนะก็ได้ถอนนะเพื่อนเรามาทุน สามพัน บาทนะ ก็ตอนแรกก็บวกไปประมาณ สี่พัน ห้าพัน เลยนะก็เล่นต่อก็ ยังดีที่กลับมาบวก สี่พัน อยู่นะเอ้ย สามพัน สามพันหกร้อย ก็โอเคถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วกันวันนี้ได้ถอนนะเพื่อนนะเออถือว่าไม่โดนไอเสือเล่นนะวันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมให้กำลังใจกันได้นะฝากกลุ่มโบนัสไทม์ด้วยนะผมนะอาจจะไม่อาจจะตอบช้านะเพราะว่าแบบบางทีงานผมยุ่งนะทำงานไปด้วยนะมาเล่นสล็อตแบบเวลาว่างๆอะไรก็มาเล่นมาทำคลิปเฉยๆนะเพื่อนนะผมก็เป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งตัวเล็กๆนะเพื่อนๆนะฝากช่องผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยฝากช่องเฮียหมีฟรีสปิน วี สอง ไว้ด้วยละกันนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม